มากินกันเลยค่ะ นี่ค่ะ หมูกรอบของเรานะคะ ทั้งตัวค่ะวันนี้มาทั้งตัวค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ สูตรเด็ดของแม่เองค่ะ มาเริ่มกินกันเลยก่อนเลยค่ะ เนื้อฉ่ำหนังกรอบค่ะ ช่องเอ๋กินแหลกนะคะ วันนี้นะคะแม่เอ๋จะมาเอาใจท่านผู้ชมนะคะ เราจะทำเมนูใหม่ ตอนแรกนะคะ หมูอ่ะเวลาเราทำอ่ะมันจะส่วนมากก็จะเป็นหมูหันหมูอะไร แต่แม่เอ๋จะลองเอาเป็นหมูทั้งตัวเนี่ยนะคะ ของเรานะคะ มาแบบว่าทอดค่ะ ในกระทะค่ะนี่ไซส์ใหญ่มาก ไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะคะ เบอร์22ค่ะ กระทะต้องเบอร์22ค่ะ จัดลงไปค่ะ มาเริ่มค่ะเกาะเตาเลยค่ะ นี่ค่ะ กระทะเราใหญ่จริงๆค่ะ แล้วก็ดูหมูแล้วดิคะนี่เป็นไงหมูทั้งตัว อันนี้แม่เอ๋เอาไปต้มนะคะ ซื้อมาล้างให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเอาไปต้มนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็ก่อนเราทอดนะคะ เราก็ต้องเอามาทาเกลือค่ะ เดี๋ยวมาดูก่อนที่แม่เอ๋จะทอดนะคะแม่เอ๋ก็จะเทน้ำมันค่ะชโลมไปที่หมูก่อนค่ะ นี่ค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราต้มเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาชโลมน้ำมันก่อนค่ะ ชโลมไปเลยค่ะชโลมทั้งตัวนะคะ ชโลมหนังชโลมอะไรไปค่ะ นี่ให้ฉ่ำเลยแล้วก็จะมาเริ่มใส่กระทะกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ ดูเสียงน้ำมันดิคะ นี่ อันนี้น้ำมันที่เหลือจากทอดหมูกรอบอะค่ะ <laughs> แม่ก็จะมาทำแบบว่า ไม่ต้องเปลืองนะคะเราก็จะมาทอดหมูทั้งตัวต่อเลยค่ะ นี่ใช้ได้นะคะน้ำมัน เนี่ยน้ำมันนะคะเวลาเราใช้งานแล้วนะคะมันก็จะดำใช่ไหมคะถ้าไม่อยากให้น้ำมันดำเอามากลับมาใช้ใหม่ได้นะคะแม่จะแนะนำวิธีง่ายๆเลย เราอะไปเอาข้าวสุกนะคะมาทอดมาลงในกระทะเลยค่ะแล้วก็ความดำความแบบส่วนสกปรกที่อยู่ในกระทะมันก็จะติดแล้วเราก็ไปทิ้งแล้วก็ใช้ใหม่น้ำมันก็จะเหลืองแบบนี้ค่ะลองดูค่ะน้ำมันใช้ได้ในงานต่อไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวมารอทอดค่ะเดี๋ยวรอน้ำมันเดือดก่อนนะคะสักครู่ค่ะ แบบนี้ก็คือเริ่มร้อนแล้วค่ะเราจะเริ่มใส่หมูนะคะดูหมูนะคะตัวนี้นะคะ แม่เอ๋ซื้อมา2โลนะคะ ตกอยู่ที่170 บาทถูกมากค่ะตัวนึง170 บาท หาซื้อง่ายๆนะคะ แม่เอ๋จะมีร้านประจำค่ะเวลาทำก็จะไปแต่ร้านนี้นะคะไปซื้อมา ทำอันนี้ก็จะเป็นเล็กหน่อยเพราะว่ารอบที่แล้วซื้อมาเป็นเตา หมูก็ใหญ่กว่าเตาแต่รอบนี้กระทะเราอะ ใหญ่กว่าหมูแน่นอนค่ะ เราจะดูสิคะว่ามันจะฟูไหม มาเริ่มใส่กันเลยค่ะ แม่จะใส่ทางคว่ำก่อนนะคะ นี่ค่ะ ภาพอาจจะดูไม่สวยงามนะคะแต่รับรองว่าน่าจะอร่อยและฟินค่ะใช้คำว่าน่านะคะแม่ก็ไม่ทราบว่าเหมือนกันว่าหมูเราเนี่ยหนังจะกรอบไหมคะฟูไหมคะแต่เราอยากจะทำให้เป็นแบบหนังกรอบแล้วฟูนะคะแล้วก็หมูเป็นตัวนะคะ เดี๋ยวรอแม่ทอดสักพักนึงก่อนนะคะ น้ำมันก็กระเด็นค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ทำไปแล้วก็ ค่อยๆทอดอะค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าที่แม่ใช้เตาถ่านนะคะเพราะว่ามันจะได้แบบว่า มีกลิ่นหอมของแบบว่าถ่านด้วยธรรมชาติเลย นี่แล้วก็ค่อยๆทอดไปค่ะค่อยๆกลับไป นี่แม่ต้มนานไปหน่อยนะคะมันก็เลยสุกเอ็ดแบบตอนแรกกะว่าจะทอดไม่สุกอะค่ะแล้วก็จะเอามาไอ้ต้มไม่สุกแล้วจะมาทอดอีกทีนึงแต่คราวนี้บอกลืมไปนะคะมัวแต่ไปทำนู่นนี่นั่นเพลินก็เลยต้มสุกเลย แล้วก็มาแบะค่ะแล้วก็เตรียมทอด เดี๋ยววิธีทำอะไรแม่เอ๋จะอธิบายไว้นะคะเขียนอธิบายไว้นะคะเผื่อแบบว่า พี่ๆสนใจนะคะชอบ ที่จะไปทำเมนูง่ายๆค่ะ ของแม่เอ๋นะคะคือราคาเนี่ยเวลาทำอะราคาจะบ้านๆมากเลยก็คืออาหารของเราจะไม่เกิน300แน่นอนเวลาทำแต่ละมื้อนะคะก็อร่อยมากแล้วก็ถูกและดีนะคะ เนี่ยค่ะเราดูไปเราก็ต้องค่อยๆดูด้วยค่ะเพราะว่า นี่หนังเราได้แล้วไฟเราก็แรง นี่ทอดไปก่อนค่ะค่อยๆไล่ก่อนนะคะว่าค่อยๆไล่ก่อนขาแล้วก็ไปหัวนะคะพอข้างหลังสุกแล้วเราก็จะพลิกมาข้างหน้า วันนี้ต้องอร่อยค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการวิธีทำน้ำจิ้มแจ่วของแม่เอ๋ค่ะแม่เอ๋จะทำวันนี้หมูทอดนะคะหนังกรอบกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะไปดูวิธีทำน้ำจิ้มแจ่วเลยค่ะ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะ เตรียมถ้วยค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ แม่จะทำน้ำจิ้มเยอะหน่อยก็ใช้ประมาณ5ช้อนค่ะ ใส่ไป5ช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะน้ำตาลทรายค่ะ1ช้อนนะคะใส่เข้าไปค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยพริกนะคะพริกป่นของเขานะคะ1ช้อนพูๆค่ะ เรามาหั่นมะนาวใส่ค่ะ นี่ค่ะมะนาวของเรา สดๆนะคะแม่จะใส่ประมาณ1ลูกนะคะ แค่กลิ่นก็แบบว่าชวนน้ำลายแตกแล้วค่ะท่านผู้ชม มาค่ะ <coughs> ตามด้วยต้นหอมนะคะผักชีนะคะ แม่ล้างทำความสะอาดหมดแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราจะมาหั่นกันค่ะ นี่ค่ะ หั่นไปค่ะ น่ากินไหมคะ ง่ายมากนะคะน้ำจิ้มแจ่วเราก็ใช้ประมาณ เราใช้ระยะเวลาการทำประมาณ ไม่ถึง1นาทีอะค่ะเราก็ได้น้ำจิ้มอร่อยของเราแล้ว สูตรนี้สำหรับแบบว่ากินกับหมูหันเลยค่ะ แต่เราเอามากินกับเขาเรียกนะหมูทอดกรอบค่ะทั้งตัวค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วค่ะ สีสันสวยงามนะคะดูดิค่ะ สีสันสวยงามนะคะเนี่ยค่ะ ไม่ต้องชิมค่ะเพราะว่า ครั้งเดียวอยู่ค่ะฝีมือแม่ แซ่บไม่มีปรุงเพิ่มนะคะเราไม่ใส่ผงชูรสนะคะ น้ำจิ้มเราไม่ใส่ผงชูรสค่ะ เดี๋ยวเรามารอ กินกันเลยค่ะ หลังจากที่แม่ทอดหมูเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะมากินกันเลยค่ะ นี่ค่ะหมูกรอบของเรานะคะ ทั้งตัวค่ะวันนี้มาทั้งตัวค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะสูตรเด็ดของแม่เองค่ะ มาเริ่มกินกันเลยก่อนเลยค่ะแม่จะมาสับก่อนนะคะ หลังจากที่แม่สับเสร็จแล้วนะคะแม่จะมาเริ่มกินแล้วค่ะต้องขออภัยท่านผู้ชมนะคะที่ลมแรงไปหน่อยนะคะเพราะว่า แม่เอ๋ถ่ายนอกสถานที่ค่ะมาค่ะ เนี่ยค่ะหมูเรา กรอบมากค่ะชิ้นไหนก็กรอบค่ะ คงต้องกินแบบเขาเรียกนะทั้งกระดูกอะค่ะเนี่ยค่ะ กับน้ำจิ้มนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ แม่เอ๋บอกว่าฟินมากค่ะ ท่านผู้ชมลองทำตามแม่เอ๋ได้นะคะ170 บาท ฟูมากค่ะ อร่อยนะคะ หมูหันเราต้องใช้เวลาในการ ย่างนานมากทอดเราใช้ระยะเวลาแป๊บเดียวเองค่ะ จิ้มเข้าไปค่ะ อร่อยค่ะ วิธีการต้มไม่ต้องยุ่งยากนะคะ ต้มง่ายๆค่ะต้มก่อนแล้วมาทอด หนังจะกรอบค่ะ เนื้อก็แน่น เนื้อฉ่ำมากค่ะ เนื้อมาก เนื้อเน้นๆค่ะ อร่อยค่ะ เห็นหนังไหมคะ กรอบฟูมากค่ะท่านผู้ชม น้ำจิ้มเราแบบ ฟินอะ ฟินกว่านี้มีอีกไหม เอาเนื้อค่ะของแท้ สุกทั้งตัวของแท้จริง มากินกันต่อเลยค่ะ อันนี้เป็นส่วนที่แบบ มีซี่โครงนะคะ ขอใช้มือนะคะ นี่ค่ะ กรอบมากค่ะ นี่ค่ะ มากินส่วนหูกันบ้างค่ะ กรอบจริงๆค่ะท่านผู้ชม ขอท่าฉีกนะคะ เนื้อฉ่ำหนังกรอบค่ะ อร่อยมากค่ะ กระดูกมันกรอบอะ กรอบมากค่ะ นี่ต้องจัดส่วนนี้ไปเลย ส่วนที่แบบเขาบอกว่าอร่อยที่สุดอะค่ะส่วนนี้ อร่อยจริงๆนะคะท่านผู้ชมไม่ได้แบบ เมคเรื่องทั้งสิ้นนะคะมันใช่เลยอะ ท่านผู้ชมนะคะถ้าชอบคลิปแม่เอ๋นะคะที่แม่เอ๋ทำหมูทอดกรอบทั้งตัวนะคะ ฝากกระทืบไลค์แม่เอ๋ด้วยค่ะเดี๋ยวแม่เอ๋มาทำคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวส่วนนี้นะคะแม่ขอไม่กินหมดนะคะเพราะว่าไว้ให้ลูกชายค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนสวัสดีค่ะ